พี่ก๊อฟตื่นพี่ก๊อฟ
ป่าเหี้ยอะไรล่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ดูคลิปนี่ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยตะบอยตะบอยหลับตะบอยหลับตะบอยหลับ
พี่ดูหลับพี่
ไอ้โจโจโจ
กูเคยดู
เอาไปด้วยดิน้อง
ไม่เคยดูแต่ความรักความรักก็เหมือนมะละกออ่ะ มึงเคยดูว่าความรักก็เหมือนมะละกอ
เออก็คนเดียวกันดี
เอาคนเดียวเหรอ
ไอพี่ความรักเหมือนถั่วฝักยาวอ่ะถ้ามันไม่ยาวจะไม่มันนะพี่รู้ป่ะ
ความรักก็เหมือนมะละกออ่ะ เราหว่านผลไปอ่ะ เอามะละกอไปให้เขาอ่ะ
ก๊อตพี่ก๊อตพี่ไลออนพี่ก๊อต
พี่ทากะแอบหลังบ้านพี่ทากะนอนหลังบ้านพี่ทากะนอนหลังบ้านพี่มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวมันไปแอบนอนเหรอ
นี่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 
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เฮ้ยมึงจะนอนจะมีอะไรสัตว์ตื่นไอ้เหี้ยตื่นตื่นไปคุยไอ้เหี้ยมึงตื่นไปคุยเหี้ยตื่นมาเหี้ยก็ต่อยเหี้ยไปเหี้ยมึงก็ต่อยไปคนไปเหี้ยก็ต่อยเลยก็ไม่ก็อยู่เป็นเหี้ยมึงก็ใส่ไม่ได้ก็ไปต้องไหนมันไหนเหี้ยก็ต่อยเหี้ยมึงก็ใส่เหี้ยตะกันดูเหี้ยก็ต่อยไปคนมึงก็ต่อยไปเรื่อย
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าฮะได้หรือเปล่าอันนี้ตอนละอะไรไม่มี
เอาเลยเอาเลยของชุดครับ
เอาพี่พี่พี่ผมไม่ได้พี่โม่
ใช่ใช่
อะไรอะไรบัตรไอ้เหี้ยกา
เฮ้ยโอ้โห
ไป
พี่โอพี่โอพี่โอ
ไปโคตรโอ่งเลย
ไป
ห้องสองเอาดิเอาดิไอโชค
ความหลับ
เนียนห้องสองเนียนห้องสองเนียนเลย
เฮ้ยมีคนนอนห้องสอง
หนีนอนแล้วอันนี้คือ
ห้องสองเลยเนี่ยห้องสองห้องเนียนเลยเนี่ยห้องสองอ่ะ
ไอโชคชอบนอน ขึ้นไปเช็คดิ
ไอ้เหี้ยลุกไวจัด
ตื่นแล้ว
ไอ้เบนดูพี่มึงดิพี่มึงลุกไวจัดอ่ะไอ้เหี้ย
ไอโชคมึงนอน3-4ตื่นแล้วนะ
โชคตื่นแล้ว
ขี้เสาเรา
มึงนอน3-4ตื่นแล้วนะ
ไม่มันยังไม่เต็มผมกดลุก
ไม่เต็มหรอ
ไปเอาลำคอนั้นมาดิพี่โชค
อะไรนะ
ไอ้ลำคอ
เดี๋ยวกูมาแล้วกูเข้าน้ำนะมีอย่ามาอย่าวุ่นวายกูนะ
ไอ้ลำคออันนั้นน่ะ
คอนโบอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เออ
ไม่มีใครหลับป่ะมีใครหลับอีกป่ะเนี่ยมีใครหลับอีกป่ะเดี๋ยวไปปลุกนะมีใครหลับอีกป่ะ
ตลอดหลับตลอดหลับหมอหลับ
พี่ปล่อยผม
ตำรวจเขานอนอยู่ข้างบนว่าตำรวจอ่ะ
ใครจะไปนอนก็ไปไปพักได้แล้วไปใครจะไปพักไปเลย เด็กเด็กกลับพรุ่งนี้ไปเรียนพรุ่งนี้ไปเรียนใครไปเรียนก็ไป
มันเปิดวันแรกอ่ะ
จงไอ้จงดูยังไอ้จง
แต่ใครหลับเปล่าใครหลับเดี๋ยวปลุกให้นะชอบยืนให้โมโหหลับ ไอ้โมโหหลับเหรอ อ๋อโอเค
พรุ่งนี้เช็คชื่อนะพรุ่งนี้เช็ค
โมโหรับโมโหรับโมโหรับ
อันไทยพรุ่งนี้มึง
เขาจะรักเราเปล่าก็ไม่รู้นะจ๊ะ ความรักเราก็เหมือนปลาแต่สำหรับตัวเธอน่าจะเหมือนปลาหรือเหมือนเราเปล่าที่เขาจะรัก
ได้พรุ่งนี้กี่โมง
อะไร
ก็รู้เวลาอยู่แล้วเวลา
ใครอยู่ใครอยู่เดี๋ยวไปเล่นซ่อนหากัน
ได้ครับเล่นซะหน่า
กี่โมงแล้วพี่
ไอโชคไอโชคจะนอนครับไอโชคหนีนอนอีกแล้วเนี่ยไอโชคหนีนอนอีกแล้ว
ไอโชคมันไวโชคมันโชคจะไปห้องสองไอโชค
เต็มกำลังรีบไปขึ้นดีขึ้นหมอกันตลอด
มึงจะนอนทำเหี้ยอะไรนักหนาวะเหี้ยมิชลิน
พร้อมเติม
ได้รอกูแป๊บไปสัต
เออก็มาดิ
มึงเอากูไหมล่ะมึงเอากูไหมมึงเอากูไหม
ฟรีไมค์กันเลย
มึงเอากูไหม
ไอ้พวกเด็กนักเรียนเนี่ยไอ้พวกเด็กนักเรียนเนี่ยมึงมาจ้างคนในแก๊งทำการบ้านให้ก็ได้นะ
จริงครับผมจ้างได้ผมจดเก่งมาก
คนรับจ้างทำนะเว้ย
ผมเก่งมากมาก
เด็กนักเรียนเนี่ยไอ้สัตว์
แค่ส่งคำตอบเข้าไปในกลุ่มเดี๋ยวเขาก็ช่วยกันตอบกันแล้ว
เออ
ใช่แต่
ไม่มึงเปิด stream อ่ะมึงเปิด stream อ่ะไอ้เหี้ยมึงเปิด stream อ่ะไอ้เหี้ยแชทเก่งมึงเปิด stream มาดิ
ส่งเข้าไปในกลุ่มดีกว่ากลุ่ม JK แสนกว่าคนเนี่ยเขาช่วยกันอยู่ละ
ดู stream อยู่
มีใครไปเรียนป่ะพรุ่งนี้มีใครไปเรียนป่ะมีใครไปเรียนป่ะ
ใครไปเรียน
ผมเรียนเอาข้อสอบ
ปอตำตึง
ไปเรียนเหรอ
ผมว่าผมไปเรียน
ผมจบแล้วลุงผมจะหาสอบอยู่
พี่ไทยแกทำการบ้านนะพี่ไทยแกทำการบ้าน
ใช่กันบ้านตอนตี
มึงให้แชททำกันบ้านให้ดิมันมีการบ้านโรงเรียน
สายไหนอ่ะ
ผมครับผมต้องการแชททำการบ้านครับ
ผมแย่แล้วลุงนี้ดิเปิด stream ให้แชททำการบ้านให้เลย
ผมแย่มากครับผมเรียนบัญชีครับมีแชทคนไหนเก่งคณิตบ้างครับ
โอ้ยเยอะเยอะ
บัญชีครับบัญชีครับเรียนบัญชีครับ
เตรียมปล่อยตำรวจเลยเตรียมปล่อยตำรวจกับหมอคนออกไป
อยากบอกให้เลยอ่ะแชทลูกใหญ่บวกลูกใหญ่ลบลูกใหญ่ห้า
เออเนี่ย
เก่งจัดเลยแต่ละเรื่อง
อาจารย์ครับผมทำเองกับมือ
ต้องการกำลังเสริมครับต้องการกำลังเสริมแชทครับ
พอตอนบ่ายเราโดนแบนอยู่แล้วเข้าไม่ได้หรอ
เออ
เหี้ยแก๊งเราหัวทองเยอะจังวะ
ธรรมดา
พี่จี
ใครพูดว่า
ลูกครึ่งยุโรปลูกครึ่งยุโรปไอจีก็รู้อยู่เฮีย
เขาบวกลบเคสแบบหักลบเคสแบบที่เราโดน
ช่วยกันอุ้มเคสตำรวจหน่อยช่วยกันอุ้มตำรวจบนบ้านไปส่งหน่อย
คืนเขาเลยคืนเขาไปคืนเขาไปฮะหนูว่าไงหนูก็หลับใครตื่นใครหลับ
ว่าตำรวจหลับปะวะ
นอนอยู่
กูรู้แล้วโชคมันหายไปไหนมามันไปบูทไฟมาไอ้โชค
ไอ้โชคเปลี่ยนไมค์
เงากูไหมเงากูไหมเงากูไหม
พี่
ได้ไปรอกูแป๊บ
แล้วผมตึงด้วยดิ
มีคนต่อยกันมีคนจะต่อยกัน
ผมตึงด้วยดิมัน ลุงมาเรื่องแบบนี้ขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเรื่อง
ไอ้โชคมีคนหลับหน้าบ้านเยอะเลย
ไหนมึงลองดิมึงลองดิ
พี่หย่อยหลับอยู่
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเอากูไหมไอ้สัตว์มึงเอาไหมแล้วเป็นคู่อะไรสัตว์แล้วไม่คุยใส่ยี่ลูกหนียี่มาด่าคนมึงใส่เป็นคนมึงใส่เป็นคนมึงยี่ต่อเอามาด่าคนมึงยี่ใส่ยี่ต่อเลยก็จะมีก็ต่อเยอะเลยก็ใส่ยี่ต่อเดี๋ยวคนมึงใส่ยี่ต่อเลยมาด่าคนมึงยี่มาด่ายี่เป็นยี่ต่อวายไม่ก็จมน้ำยี่ก็ต่อมาด่าคนมึงใส่ยี่ก็ต่อยี่เป็นยี่มึงใส่ยี่คนมึงใส่คนมึงใส่ใส่เดี๋ยวก็ต้องใส่ยี่ต่อมาด่าคนมึงใส่คนมึงใส่ยี่เป็นเดือนก็เตะตังเราตาพลังปีสองคนสมยี่ก็ต่อยี่มาด่าคนมึงยี่ก็ต่อเดี๋ยวยี่ก็ต่อเอามาด่าพอดับเบิลยี่ก็ต่อยี่มาด่ายี่มาด่าคนมึงใส่เป็นคนมึงยี่ก็ต่อเดี๋ยวด่ากันดับเบิลคำน้ำยี่ก็ต่อยี่มึงยี่คนใส่เป็นยี่ก็ต่อยี่เป็นคนมึงใส่มาด่าคนมึงยี่มึงใส่ไปด่ามึงยี่ต่อมึงยี่พ่อมึงหลายสัตว์มึงยี่แต่คุย ไม่คุยฝันแล้วไม่คุยเลยตอนนี้เราคุยไปเยี่ยก็ต่อยเยี่ยแล้วก็หลุยเขาจะเบียไม่ได้คุณเบียก็ต่อยเบียก็ต่อยเลยไปเหลือก็เอาเป็นเยี่ยแล้วก็ต่อยไม่ได้คุณไม่ได้ยี่เบี้ยมันนี้ก็ต่อยเยี่ยไม่ได้คุณไม่ใส่อะไอเด็กก็ทำซองเป็นยังไงสองนะมีเยี่ยก็ต่อยเยี่ยแล้วก็เบียเขาจะเบียก็จะไม่ได้เยี่ยไม่เขาจะคุณไม่ใส่ไม่ได้คุณไม่ได้เยี่ยไม่ได้ไปเขาไม่ได้ไม่รู้ไม่ได้หรอกมึงเยี่ยก็เดี๋ยวเล่นเรื่องมวยไม่ได้เล่นเหมือนเยี่ยก็ต่อยเป็นคนไม่ใส่เป็นคนไม่ใส่เยี่ยก็ต่อยเยี่ยนี้ก็ต่อยเยี่ยไม่ได้คุณเยี่ยไม่ได้ยี่เบี้ยนี้ก็ต่อยไม่ได้เขาจะเบียก็จะไม่แต่ก็จะเบียก็ต่อยเบียไม่ได้คุณไม่ใส่เด็กคุณเยี่ยก็เดี๋ยวไปเยี่ยก็ต่อยแล้วเขาเป็นคนไม่ใส่มันดูด่าสู้คุณไม่เต้นเต้นเดียวเยี่ยก็ต่อยเยี่ยไม่ได้คุณไม่ใส่เยี่ยคุณไม่ใส่ก็ต้องหน้าตาเป็นเยี่ยก็ต่อยเยี่ยไม่ได้คุณไม่เยี่ยเยี่ยไม่ใส่เยี่ยไม่ยังกาเลยไม่เยี่ยต่อยเยี่ยไม่ได้คุณไม่ใส่เยี่ยไม่ก็จมไม่เยี่ยก็ต่อยไม่ได้คุณไม่คุยไม่ก็ใส่เยี่ยก็ต่อยเยี่ยไม่ได้คุณไม่เยี่ยก็ต่อยเยี่ยไม่ใช่ลิ้นเยี่ยก็ต่อยเยี่ยไม่ได้คุณไม่เยี่ยก็ใส่ไม่ได้คุณไม่ใส่เยี่ยคุณไม่เยี่ยลูกหนีเขาจะเยี่ยไม่ได้คุณไม่เยี่ยไม่ก็ใส่ก็ต้องหน้าตาก็ใส่เยี่ยก็ต่อยเลยชงคุณไม่ก็ใส่เยี่ยก็ต่อยเยี่ยเยี่ยเยี่ยนะไม่อยากได้มันเสนอเสนอไม่เยี่ยก็ต่อยเยี่ยไม่ได้คุณไม่ใส่คุณไม่ใส่ไม่ได้เยี่ยไม่คุณเยี่ยกันเลยไม่ได้คุณไม่ใส่เยี่ยมึง
เอาต่อดิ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 โชคโชคเร็วโชคเร็ว
กำลังมันเลยกำลังมันเลย
จริงมันจริงพี่มันจริงพี่
สี่เลย
เอาเลยเลยเลย
เอาต่อเลยต่อเลยพี่ต่อเลยผมมาฟังอยู่เนี่ยน้ำมาฟังแล้วเนี่ยพี่
เอามาฟังแล้วเนี่ยนี่เปิดไม้ละนี่เปิดไม้ละ
เอาดิเอาดิ
เอาเลยเอาเลยน้ำมาฟังแล้วเนี่ย
จริงครับจริงครับจริงครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่ท็อกซิกร้อยพี่ท็อกซิกร้อยไปท็อกซิกร้อยไป
มาเปิดวงเลยเปิดวงเลยเอาเลย
มึงไหวยังกูหรือเปล่าไอ้โชค
เอาละเอาละเอาละ
เอาละเอาละเอา
เอา
ลงวงเลยระบบ
3 4ไป3 4ไป3 4ไป
3 4
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้อยู่เปลี่ยนไม้อยู่
เฮ้ย
เอาดิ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 
มึงเอาเวลาโชคมึงไหวหรือเปล่า
ใครพรุ่งนี้
มึงไหวไหม
จริงจริงไม่มีใครไหว
มึงไหวไหม
โอ้โดนบัฟเสียเลยโดนบัฟเสียเลยโดนบัฟเสียเลย
เสียจริงเว้ยเสียจริงเว้ย
ไอจุงอะไรจุงอะไรจุงอะไรจุง
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8
ไอโจเมื่อกี้ยังมันอยู่เลยอ่ะ
เมื่อกี้เรามันเลย
น้ำมาหมดมันเลยอ่ะทำไมไม่กล้าเอา
จริงจริง
น้ารออยู่เนี่ยน้ารออยู่เนี่ย
มึงอายเลยวะไอ้เหี้ย
พวกเรา
เหี้ยมันโคตรดัง
นะไอ้เหี้ย
โคตรดัง
คนละแสนนะคนละแสน
ไอ้โจ้
เอาไปทำแบบเมื่อกี้คนละแสนเอา
เอาคนละ
เอามาไอ้โชคมึงมามึงยอมเสียแสนด้วยเหรอไอ้เหี้ยโชค
แสนหนึ่งเลยนะ
อ๋อมา
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแอบมึงเอาหน้ามาเสนอเสนอเอ้ยไม่ใช่กับไมโครโฟนวันทู
อันนี้เปิดได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่เลยฟรีไม้เลยฟรีไม้เลย
ให้พวกนี้ฟรีไหมเอาดิ
แบบ
เอาดิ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 
ไม่คือด่าแบบเต็มสูบเลยใช่ไหม
ใช่เต็มสูบเลยคู่เนี้ยน้าให้เต็มสูบ
น้าให้ดอก10 ร้อยใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
นี่เอาดิเอาดิ
เอาดิ
นะบอกเอาดิ
โชคแสนหนึ่งโชค คกูไม่มีตังค์แล้วโชคโชคเพื่อนไม่มีตังค์แล้วโชค
ไม่เชื่อ
โชคไอ้เหี้ย เอากูเย็นโหดดังโกดหีเย็นไหลทีจนหีก่อนเย็นอย่างนี้ดีดีก่อนกูได้เย็นตรงนี้ก็โจดหนีกูได้ยาวไปเย็นตรงโขดหิน
บนโขดหินจนหินกระแทกตรงโหนกหี
โชคดิโชคดิโชค
ของกูใหญ่ฮีโบเธอไหลใจเธอเป็น
ไอ้เหี้ยแม่งไม่แรปแล้วไอ้เหี้ยมึงฟังเขา
เออไอ้โชค
มึงอ่ะมึงสองคนหน้ามึงสองคนหน้า
เปิดเทปนะเปิดเทปนะ
แสนน้อยไปป่ะนะ
พี่เปิดคลิปพี่โชคพี่โชคอย่าเปิดคลิป
มันไม่กลัวเลยมันไม่กลัว
ต้องเชื่อไก่ลิงดู
ไอ้โชค
208แสนหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้โชคมันยอมเสียแสนนึงเหรอ
ไอ้จุงด่าเท่ากับไอ้จุงไม่โดน
จริงพี่
แค่นั้นเอง
ยี่มิชลินสตาร์
ไอ้โชคด่า
ครับโชคโดนเลยแสนนึง
ไอ้โชคก็ไปโดนแต่จะไปด่าโดน
ฟรีไหม
โชค
โชค
เสียจริงเหรอพี่เสียจริงเหรอแสนนึงอ่ะ
เออ
เสียกูไม่เสียกูไม่เสีย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิมันก็มาดิมันก็มาดิเหี้ยโชคมันก็มาดิไอ้สัตว์มึงเหี้ยทำเหี้ยอะไรมึงคุยเลยมึงใส่เหี้ยมาดักกูเลยเหี้ยมาดักกูเลยมึงใส่เดี๋ยวกูนำไปเหี้ยก็ต้องไปไหนกันไอ้ลูกดิเหี้ยมาด่าเหี้ยมึงเหี้ยคุยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรมึงก็ใส่เหี้ยพ่อมึงก็ใส่เดี๋ยวกูต้องใส่อะไรใส่เดี๋ยวกูไอ้สัตว์มึงเหี้ยทำเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยมิชลินสตาร์
ไม่ดับใจเลย
ไม่ได้ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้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 
เอา
โชคไปดับ
เหี้ยจุงน้อยให้อีกชุดนึงด้วยอีกชุดนึงมาด้วย
จุงดิจุงยงดิจุงจุงอีก
เหี้ยจบที่มิชลินสตาร์ไว้เหี้ย
ไหวหรือเปล่ามึงไหวหรือเปล่า
ไอ้จุงยงไปชุดนึงไป
ปกติด่ามันได้เป็นชั่วโมงเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วหรอ
ไอ้จุงยงไปชั่วโมงนึง
มึงเหนื่อยเหรอมึงเหนื่อยเหรอแค่นี้มึงเหนื่อยเหรอเหี้ยโชคมึงเหนื่อยเหรอไอ้เหี้ยชี้เหี้ยอะไรสัตว์ชี้เหี้ยอะไรชี้เหี้ยอะไรมึงชี้เหี้ยอะไรมึง
ดับ
ดับเลยหูแตกเลยสัตว์
ดีทั้งไม้ทั้งหูดับอะสายเนี้ย
เบาเฉยเบาเฉย
จบแล้วจบแล้ว
ไอ้โชคโดนแสนหนึ่งนะ
เอาความเงียบเข้าสู่โชคแล้วนะ
โชค
น้าไว้ครับน้าไว้
ขวาบนเนี่ย200วิเนี่ยหมดก็
โชคเดี๋ยวแพ้วไอ้เหี้ย
โชคมาเร็ว
เงียบก่อนเงียบก่อน
ครับลุง
มีใครเคยเล่นเกมแข่งรถอะไร Forza 5ปะ
เคย
มีใครบ้าง
ไม่เคย
ภาคเก่าครับ
Forza Horizon นะ
เคยภาคเก่าอ่ะ
ไอ้มาริโอ
ไม่มันมีแบบขับแล้วรถดับจริงๆไหม
ผมเห็นไม่เคย
ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจ
ไม่เคยว่ะ
กูจะได้ไปเล่น
เอาเนี่ย
แต่รู้ว่าภาพมันสวยลุง
คือพวกอะไรอ่ะ
ลุงครับ
ใช่
ใช่
พรุ่งนี้ซื้อเลยนะ ไอ้โชคมึงอย่าฟอร์มหูดับได้ปะ
โชคโชคได้เวลาปีใหม่เพื่อน
เบ้าหูดับอ่ะ
จริงๆไม่ชอบความหูดับจริง
เออ TS เลยไหมล่ะโชค TS เลยไหมล่ะ
เนี่ยก็รอเนี่ยรอเวลาขวา
ไอ้โชค
อีเวนต์เนี่ยทั้งหมดก็แสนหนึ่งไงแสนหนึ่ง
แต่จุงมันเปิดไปแล้วอ่ะ
เวลาขวาแสนนึงเอา
ตอนนี้นะครับจุงจีดับสกิลปากโชคนะครับกลางบ้าน JK จนหูดับไม่ดับไปเลยครับตอนนี้
เสียจริงที่เจ้าเขาเสีย
ยังไงยังไงยังไง
จริงเสียจริงนะเราฟัง
ดับแบบดับเลยครับ ดับไปเลยตอนนี้
เออเอาหน่อยดีเพื่อน
พี่ไทยแกอยากฟังมานานแล้วด้วยไงพี่ไทยอ่ะ
อยากฟังไอ้โชคมานาน
โอ้โหเยี่ยพวกออกไปเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
น้ำมันไทยอ่ะ
โชคไอโชคติด100,000นะไทยจดด้วย
เสียจัดอ่ะ
ไอ้จุง
เฮียเฮียจริง
เฮียจริงนี่
เฮียจริง
โชค100,000
ช่วงนี้ติดเลย
จะประกาศไว้ในเมือง
เออประกาศไว้ในเมืองนี้
นี่เป็น
รีตอมอหรือเปล่า
นี่เป็นนี่โดนแล้วนะ
โอเคให้โอกาสให้โอกาส
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
มาดิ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 เฮียมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิเฮียก็ไม่ได้เก่งกว่ากูเท่าไหร่หรอกมึงอ่ะ
มาดิมาดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าไปเต็ม
เฮ้ยอะไรเอากูนำมึง5 หมัดอ่ะ
เอาดิเดี๋ยวพักแข่งเรือยาวเลยอ่ะ
เจ็ดไปเอา
ดังอ่ะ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 
ไอ้มวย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 
ดัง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 
บูดอะไรอ่ะบูดอะไร
ดัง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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเมาหมัดเมาหมัดเมาหมัดคนแก่เมาหมัด
ไอ้จุกไอ้จุก
หมัดดองดองดองอ่ะดัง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 เมาแล้ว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 เริ่มเมาแล้ว
อะไรอะไร
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุก
เอาดิเอาดิเอาไปไหนนะเอาไปไหนนะ
จีบใครมึงจีบใคร
ดาวดาวดาวตัวรับจัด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 เริ่มจะแตกไม่ต้องก็แตกหมัดเลยอย่างเดียวตอยเหรอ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 ไม่ใช่หมัดเขาไม่ใช่ขา
เฮ้ยเฮียสั่งข้าวมานี่หว่า
เมาแล้วเมา
ไม่ได้สั่งน้ำ
เมาแล้ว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 เมาอันนี้เมา
ครับพี่
แตกก่อนเลยเมาจริงเมาจริงเมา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 ไม่มีตรงแล้วจุกไม่มีตรงแล้วจุกต่อยไม่มีตรงแล้ว
มาดิ
นี่คันนี้
เอาเมาเมาเมา
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไอ้จุกกูต่อยเขาไม่มีตรงแล้ว
ต่อยเหรอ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 
เมาก็อึดจังวะไอ้เหี้ย
หิวว่ะหิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
แปลกแปลกแปลก
อะไรโอ้ดาตั้งแต่ก่อนความยาวดูดิ
บัตรคนรวยบัตรคนรวย
เสมอเสมอเสมอ
ไม้ไปตัดไม้ไปน้อง
ยกมือคู่อ่ะ
ไม้
เออไม้ดับชีวิตเลยเนี่ยจบ
เกี่ยวอะไรกับไม่มียาเกี่ยวอะไรกับไม่มียา
ไม่เล่นยาก็ได้นะบอกอ่ะ
เฮ้ย
นะบอกไม่เล่นยา
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ยพี่โจ๊ก
ท้าวิ่งแล้วท้าวิ่งมาด้วยไง
เฮ้ย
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 กระจอกจัดกระจอกจัดไอ้เหี้ย
พูดไปนะพูดไป
มียาอยู่หกอันแม่งบอกไม่มียาไอ้สัตว์ เหี้ยแล้วแหล
เกาะดำป่ะนะเกาะดำป่ะจุก
อันสุดท้ายของชีวิตมันเปล่านะอันสุดท้ายในชีวิตหรือเปล่า จบแล้วจุกเกาะดำไอ้เหี้ย
จุก200,000ว่าช็อตนี้ไอ้เซิร์ก
200,000 200,000 200,000ถามลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แสนอะไรเอาอะไร200,000เรื่องอะไรอีกอ่ะ
ไม่ได้กลัวตายนะกลัวเสียตังค์
กลัวเสียตังค์
มันจะแก้มันจะแก้นะ
อยากแก้ไงเด็กมันอยากแบบเด็กมันวอน
มาดิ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 
ไม่รู้จักรุ่นเก่ารุ่นโตไงรู้จักรุ่นเก่ารุ่นโตไง
เนื้อหายไปไหนวะ
เต้ อะไรอะไร
ไอ้เหี้ยโดนโทรศัพท์
อะไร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 
กูมีโทรศัพท์ปะกู
ไม่มีเลย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เสียทรง
ตรงเสีย ตรงเสียจัดตรงเสียจัดตรง
กระพือ
เต้
เฮ้ย
สวัสดีน้อง
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกจุก อย่าโลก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 น้องพี่ขอร้องพี่ขอร้องพี่ขอร้อง เอ้อะไรอะไรอะไรหัวเขียวรอหัวแข็งรอหัวแข็ง เอ้อะไรอะไร
เอ้
อะไร
โจโจอย่าเลิกโจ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 
เต้อะไรอะไรจุกพี่ขอจุกจุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกจุกพี่อยู่นี่จุก เต้
เฮ้ยหัวแข็ง
เฮ้ย
ไป ไป
เดี๋ยวได้
ติดตาเลย ติดตาเหรอ
เสียตังค์เหรอ
จุบจุบจุบ
โจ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 อีกตาอีกแบตอีกแบต
อ่ะดีไม้ยัง1-1อยู่
อีกตาก็ตัดสิน
มึงจะด่ามึงบอกเขายาวแค่นั้นแหละจุก
เออ
แค่นั้นแหละ
แกจะเล่นสวนกูไงแกเล่นสวนไง หมัดเชิงกระโดดอ่ะ
เชิญก็ได้นะ
เอ้ยถ้าไม่ติดสตันแม่งโดน
ขอยาขอยาขอยาสามอันใครก็ได้ขอยาสามอันเลย เลข350 สามอันสามอันโอ้พร้อมใจกันจัดโอ้โคตรเยอะอ่ะเหี้ย
หมดแล้วนี่คือมึงกำไรแล้วอันนี้กำไร
เอาจุกเอาจุกเอา
มามามาจุกน้องมาจุกพี่ขอว่ะพี่ขอ
วิ
ยัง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 
มวยเชิงจัด
วิโอ้ธนาตีนะ เย้เย้หมุนหมุนหมุน
มีไม้เหวี่ยง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเนิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่บัง
เฮ้ยเหี้ยด้า
เอ้ย
เฮ้ยสวนโอ้โห
จบไอ้จุก
ไอ้เหี้ยกระจอกกูไม่ได้เล่นเทนนิส2-3 เดือนกระจอก
แล้วขอโทรศัพท์ไปนะ 325
นี่ครับพี่
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
จบแล้วจบแล้วจุกไม้มโนจบเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยพี่ผมรู้แล้วไอ้โชคมันไปไหน
ผมมีไม้นะ
มันบอกว่ามันเด้งไปหน้าคุกอ่ะ
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
วันนี้ผมแพ้นะ
นะครับนะครับมโหฝากบอกครับนะ
ใจร้อนเฉยๆใจร้อนเฉย
โอ้โหพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่ได้พูดอะไรครับอันนี้เป็น
มันน่าจะบอกว่าไม่ได้เก่งตำกึ่งนะประมาณนั้น
ใช่ครับมันบอกไม่ได้เก่งถ้ามันมีไม้
คือทรงเด็กไม่มีไม้อะไอ้เหี้ย
ครับจริงจริงจริง
โง่เขายึดใจเหี้ยไอ้จุกไอ้จุกขนาดโง่ยังไม่โดนยึดเหมือนมึงเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ้าวมึงเอากูในโทรศัพท์ใช่ไหม ไอ้เหี้ยมึงเบิกรถมาดิ เบิกรถมาเอ้ยไอ้ทากะไปรับไอ้โชคหน้าคุกดิ
โอเค
ถือว่ามึงเปิดกูแล้วนะมึงรีบมาเลยไอ้สัตว์
มึงไอ้สัตว์
แล้วถือว่ามึงเปิด
บ่นเหี้ยอะไรบ่นเหี้ยอะไร
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้โชคมึงเป็นเหี้ยอะไร
บ่นคุยไอ้สัตว์
ทากะไปรับมันทากะไปรับไอ้โชคหน่อย
ไอ้ ไอ้จุง
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูอ่ะเดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวมึงโดนกูอ่ะมาดิ มาดิอ่ะมึงรอเดี๋ยวมึงโดนกูมึงรอแค่นั้นแหละ
เมื่อวานเหรอ
ใช่ใช่เห็นลุงบอกจะได้ซ่อนแอบ
นะไอ้โชค
ไหนอะลุงอยู่ไหนอะลุงไปจะไปขับรถแล้วน่ะจะไปฟอร์ซ่า5แล้วนะ
ไอ้โชคมันหนีไอ้โชคมันหนีไปอยู่หน้าคุกอะนะ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนมันรู้มันจะเด้ง
ผมโพสแล้วผมโพสไปแล้ว
รู้มันจะเด้งคุกไงมันทำทรงไงเยี่ยโชคอะ
ดัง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 
ไม่เต็มสูบอ่ะ
พี่ไม่ได้ไปโดนครับพี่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 มาลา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 
หมัดออกน้องน้องหมัดพี่พุ่งจัดหน่อยปล่อยปล่อยปล่อยยาวพี่ยาวพี่ยาวน้องน้องพี่ยาวน้องยาวพี่ยาวน้องพี่ยาว
เซยเซยเซย สมมติไอ้พวกวินโดว์เฟลเนี่ยสมมติว่าต่อยเนี่ยคือ10 เต็ม 10อย่างไอ้จุกนี่เท่าไหร่ เอาแบบสาระเอาแบบสาระ
เอาไปสองเลยจุกอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เราเล่นเราเล่น
ไอ้เตยเตย
พี่ตีได้หกได้หกอ่ะนะหกหก
มึงให้มันสองกูแพ้มันนะ
เอาโอ้ได้ได้เกิน
กูต่อยไม่เป็นเอ้ยกูยอมรับอยู่แล้วกูต่อยไม่เป็นกูมอบอยู่แล้วกูไม่ได้ฝึกเลยต่อย
ไปพักเลยไม่มีอะไรแล้วแกบอกไม่มีอะไรไปนอนได้แล้ว
ใช่หรอ
ไม่หรอแกบอกตอนไหน
แกบอกไปพักเลย
วันนี้วันเกิดพี่โรเบิร์ตนี่พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดวันนี้วันเกิดพี่นี่
วันเกิดกูอ่ะรู้เนี่ย
ทุกคนครับวันนี้วันเกิด
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. มีความสุขครับมีความสุขครับพี่
ถอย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 
พี่ตีมาแล้ว
ขอมอบดอกไม้นะครับช่อจาก
ครับตัวแทนนะครับดอกไม้จากเจ๊น้อยนะครับถึงอายุเป็นร้อยแต่ก็ยังน้อยเหมือนเดิมนะครับผม ให้โรเบิร์ตนั้นมีความสุขความเจริญนะครับ
อะไรอ่ะวันเกิดเหรอ
Happy birthday ครับพี่ Happy birthday ครับ
พวกมึงฟังนะ ไอ้โมโหมันหลอกพวกมึงไม่ใช่วันเกิดกูมันวิ่งไปแล้วนะไอ้เด็ก
เหี้ยไม่อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เกิดเดือนเจ็ด
อยากจะกินอีกแล้วไงไม่ใช่เกิดอยากจะเกิดแล้วเนี่ยเกิดอยากจะกินแล้ว
แม่งกูอุตส่าห์ Happy birthday to you Happy birthday to you
เพลงไม่ใช่เพลงเศร้าไม่เพลงเศร้ามันคือเพลง
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน